เช่นไรทำไมไม่ยอมรับมติอันนั้นคะ
ใครที่จะออกจากห้องประชุมเนี่ยก็สามารถออกไปได้เลยครับ
ฝั่งเราเสียหายครับแล้วอาจจะทำให้เข้าใจผิดครับว่าเราตั้งใจจะ walk out
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
2 ชั่วโมงเศษๆครับ ที่ประชุมรัฐสภา ล่มจากว่าด้วยวาระพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญครับเสมือนประหนึ่งบอกเป็นสัญญาณว่ามันจบแล้วนายครับ
โอ้นี่สัญญาณสภาล่ม ในเรื่องที่เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอาจจะเป็น after shock
ครับ
ที่ต่อเนื่องไปถึงศึกซักฟอกได้เลย เพราะถามว่าล่มครั้งนี้มันสะท้อนรัฐบาลไหมสะท้อนครับ สะท้อนว่าร้าวฮะ
แล้ว
ร้าวแน่นอนครับ
มองเผินๆไม่เกี่ยวกับรัฐบาลครับเพราะร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาในการพิจารณารอบนี้มีสองร่าง
ครับ
ร่างหนึ่งเสนอโดยคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณในฟากเพื่อไทย
ครับ
อีกร่างหนึ่งคุณพริศ วัชรศิลป์จากพรรคประชาชนเสนอเข้าไปสู่การพิจารณาไม่ใช่ร่างรัฐบาล
ครับ
แต่ ร้าวครับ ภูมิใจไทยประกาศทั้งพรรคไม่ร่วมสังฆกรรมในการพิจารณา
และบทจบของมันตอนนับองค์ประชุมตอนท้าย ประมาณเที่ยงเนี่ยมันเหลือแค่204กึ่งหนึ่งของสภาเนี่ยนะต้องใช้346เนื่องจากมีการ walk out กัน
ครับ
มี walk out อยู่2ก้อนใหญ่ ก้อนหนึ่งคือภูมิใจไทยอีกก้อนหนึ่งก็คือสว
สวทั้งสภาจริงๆอ่ะสองสภาประชุมร่วมกันตอนนี้สองสภาตัวเลขของสภาบอกว่า692ครับ
นี่ไง
ตัวเลขสภานี่692
พี่โอดูนี่นะ692
สสมีอยู่รวมกัน493สว
นี่ มี199พอดีโดนใบแดงไปท่านหนึ่ง
199
นี่
นี่คือที่ประชุมสภาแต่พอลงมติอยู่ในที่ประชุมจริงอ่ะ204
ไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
หัน
ของ
เขาบอกว่าหันไปที่สภาเนี่ยคนที่อยู่ในสภาเนี่ยมากกว่า204ครับ
อ๋อคือถ้าไม่เสียบบัตรไม่กดอะไรแต่เนี่ยถือว่าไม่อยู่นะ แม้จะยืนอยู่ก็ตามเถอะ
ก็ถือว่าเป็นการบอยคอตไง
นี่ 692ประชุม 240นี่นะอันนี้นะ
<laughs> ที่คุณดู
สส 457สว 193 สมาชิกแสดงตน
คุณดูดิ 204ครับ
นะก็คืออาจจะยืนอยู่ตรงนั้น
ตอนมาประชุมตอนแรกเนี่ยมาประชุมตั้ง650คนนะ หายไปไหน
<laughs> ครับ
แสดงว่าสภาไม่ฟังก์ชันครับมันถึงบอยคอตในการประชุมและรอบนี้สภาล่มว่าด้วยเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเป็นสัญญาณออกไปที่รัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำ
เอามาดูสรุปสั้นๆที่ไทม์ไลน์ตั้งแต่เช้าเป็นยังไงพี่โอ 9:30
9:30 ท่านมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา เรียกประชุมและเปิดการประชุมเพื่อพิจารณาวาระร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ2 ฉบับ
สองฉบับตามนั้น
แก้ในมาตรา256และเพิ่มหมวด 15/1 ทั้งสองส่วนเนี่ยมีสาระสำคัญอะไรคือ 1. ตั้งสสรขึ้นไป
ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญและแก้ไขกันไป
ซึ่งการแรกเลย 256คือต้องปลดล็อกกุญแจก่อน มาเริ่มต้นครับช่วงต้นประชุมเริ่มเลยครับเอาเลยฮะ
ปังเลยครับลูกเทพเลยครับ
ลูกเทพออกก่อนเลย
หัวหน้าทีมลูกเทพ ชัยชนกชิดชอบ
ครับ
เลขาธิการพรรคภูมิ ปึ้งเลยนี่ประกาศเลยครับว่าไม่ร่วมพิจารณา ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอ้างว่า จะขัดกับเรื่องคำวินิจฉัยของศาลและเกิดความสุ่มเสี่ยงจึงขอยกยวงออกทางพรรคเลย
ออกก่อนนะ
นี่ชุดแรกเลย นี่ชัยชนกชิดชอบ
แล้วก็ตอนหลังก็ภูมิใจไทยก็ walk out ออกจากที่ประชุมครับ
walk out ไปเลย ต่อมาคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็พยายามประคองเพื่อให้เดินหน้าไปได้แต่สุดท้าย
ครับ
ต้องพักการประชุม15 นาทีครับ
ตอนนั้นคุณหมอเปรมศักดิ์ขอให้สภามีมติให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ถูกประมาณ 10:30 เนี่ย หมอเปรมศักดิ์เสนอยติว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราส่งศาลไปให้วินิจฉัยได้ไหมว่าเราแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ไหม
มี40เสียง โหวตรับรองมติ
ใช่
ถือว่าเกินละ
ใน40 เสียงเนี่ยคุณเชื่อไหมมีเสียงของเพื่อไทยอยู่ด้วยนะ
ใช่ไหม
เสียงเพื่อไทยเนี่ยเลขาธิการพรรคเอ่ย
ครับ
นะครับคุณหมอชิดชัยเอ่ยเนี่ยหนุนด้วย นะครับหลังจากนั้น
ประชาชนคัดค้านการเลื่อน คุณจุรินทร์ปปชเนี่ยสนับสนุนให้เลื่อน
ให้เลื่อน ยติออกไปไม่งั้นมีปัญหาแน่
อาจารย์มนอขอมติประชุมเรื่องการเลื่อนยติ
โหวตกันปรากฏ
247
ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย275
ตกไปเลยเลื่อน
ตกเลย
จบเลยเรื่องหลังจากนั้นเกิดปัญหาเต็มไปหมด ตอนนี้
<laughs>
ถามว่ามันเป็นสัญญาณอะไร
ครับ
เอาไม่ต้องอ่านไทม์ไลน์แล้วนะพี่วีดูนะประธานเนี่ยนัดประชุมใหม่ในวันพรุ่งนี้
มาล่มตอนนี้ครับมาล่มตอนเที่ยงฮะ นับองค์ประชุมฮะมีผู้แสดงตนแค่204คนไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
เอางี้คือไม่ได้ประชุมเพื่อพิจารณาวาระนี้เอางี้แล้วกัน
ครับ
บอกเราเรื่องเดียว บอกเราได้ว่า วาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันจะจบแล้วนายครับ
ถามว่า
ตอนนี้ภูมิใจไทยเขาเป็นแพ้ไหมพี่วี
ก็ทั้งภูมิใจไทยและก็รัฐบาลด้วยต้องถามโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยเนี่ย เต็มที่ไหม
คุณอนุทินชาญวีรกูลส่งสัญญาณดังๆมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับวันมาฆบูชาเขาห้ามโกหกครับ
ครับ <laughs> เอาเลย
เป็นวันที่ประชุมองค์ครบ เรื่องโกหกไม่ได้ส่งสัญญาณไปดังๆว่าการประชุม เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 13-14 เนี่ยพรรคภูมิใจไทยไม่ร่วมสังฆกรรมครับ
ซึ่งท่าทีของภูมิใจไทยไม่ได้เพิ่งทราบเมื่อวันนี้นะทราบแต่เมื่อวานแล้วท่าทีชัดเจน
ส่งสัญญาณออกมาเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องไม่ได้ขัดขวางหรอกแต่ต้องการทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องครม.
ไม่ใช่ครม. เป็นเรื่องของบุคคล
ไม่ใช่มติของพรรคร่วมรัฐบาล
แล้วย้อนไปด้วยวะในอดีตเนี่ยตอนที่เราผลักดันเรื่องกัญชาเนี่ยนี่ต้องย้อนไปด้วยก็มีบางพรรคไม่เห็นด้วยไม่เห็นเราโวยวายเลย
เห็นไหมล่ะ คุณอนุทินบอกว่าได้แจ้งนายกรัฐมนตรี
ครับ
ได้แจ้ง
นี่
คุณชูศักดิ์ศิรินิล
ครับ
ได้แจ้งคุณภูมิธรรมเวชยชัยให้ทราบท่าทีแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่เป็นแพะ
แจ้งมาแล้ว
นี่ แล้วท่าทีเขาจุดยืนเขามันคืออะไร เขาบอกว่าอย่างนี้ภูมิเนี่ยเขายึดอย่างนี้เลยพี่วี
ไม่เป็นไปตามกฎหมาย
พรรคมันมีมติไม่ร่วมพิจารณา เพราะกระบวนการไม่เป็นไปตามกฎหมาย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า หากต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับต้องทำเป็นประชามติถามประชาชนก่อน
ครับ
แต่ปัจจุบันไม่มีการดำเนินการตามเงื่อนไขดังกล่าวพรรคจึงเห็นว่าการเข้าร่วมพิจารณาอาจสุ่มเสี่ยงต่อการขัดคำวินิจฉัยศาล
พอพูดถึงประชามติดูแล้วเหมือนจะง่ายแต่ทุกท่านอย่าลืมนะฮะมีร่างกฎหมายอยู่อย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากฎหมายว่าด้วยประชามติ
นี่
ซึ่งตอนนั้นสองชั้นชั้นครึ่งดีเบตกัน
ใช่
ถ้ายังเป็นหลักการแบบเดิมต้องบอกวันนี้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ยากมาก
ยากยาก
ตอนนั้นมีบางพรรคมีหลายพรรคเพื่อไทยประชาชนเนี่ยต้องการให้ลดความเข้มข้นของประชามติแต่ภูมิใจไทยเขาทราบอยู่แล้ว เขาดันเรื่องนี้ว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงสองชั้นนั่นแหละซึ่ง
เหมือนเดิม
ถ้ายึดแบบนั้นเหมือนทำประชามติแต่ในความเป็นจริงคือยากที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
เสียงของเพื่อไทยที่ยืนยันออกมามีท่าทีหลายอย่างครับเรามาดูกลุ่มคนรุ่นหนุ่มนะ
ครับ
นี่ชัยชนกชิดชอบ
ครับ
ส่งสัญญาณชัดเลยพี่วี พรรคภูมิใจไทยจะไม่เข้าร่วมพิจารณาเนื่องจากจะกลัวสุ่มเสี่ยงต่อคำวินิจฉัยของศาล
ไปฟังเสียง
แนนว่าไงแนนบอกว่าเราไม่ได้คัดค้านนะแต่ต้องทำให้ถูกต้องนะ
ไปฟังเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยครับ
ในฐานะเลขาธิการพรรคแล้วก็ในนามของตัวแทนของสมาชิกรัฐสภาในสังกัดพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด เรามีความคิดเห็นว่า วาระที่จะถูกพิจารณาหลังจากนี้นั้น เข้าขั้นที่จะผิดและขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจึงขออนุญาตไม่เข้าร่วมพิจารณานะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ชัดไหมฮะแล้วก็ walk out ไป
พูด
หลังจากนั้น
ในฐานะเลขานะ
ครับมีมาครบครับ
สภาป่วนเลย
ครับ
ป่วนกันเลยยกคนออกสวก็เดินออกบ้าง นะเพื่อไทยหลายหลายคนอยู่ในนั้นแล้วก็หายไปบ้าง นะครับทำให้คุณวิโรจน์เนี่ยเริ่มออกมา ปกติในการเข้าออกจากที่ประชุมเนี่ยทำได้แหละ
ครับ
และทำไมต้องแจ้งเพื่อขออนุญาตกับประธานสภาด้วยเพราะมีคนขออนุญาตท่านประธานออกออกออก แสดงถึงสัญญาณบางอย่าง
ครับ
เหมือนกับซักซ้อมไว้ ว่าข้าพเจ้า ออกไปแล้วองค์ประชุมนะท่านประธานนี่วิโรจน์ดักคอ
มองเป็นเกมมองเป็นเกม
นันทนาก็บอกเลยในการวอล์กเอาท์เนี่ยแสดงถึงความไม่พอใจในผลการลงประชามติเป็นความพินาศของสวทั้งชุด
ครับ
และย้อนกลับไปถึงเพื่อไทยด้วยนะ
เราเห็นด้วยตั้งใจ walk out เพื่อบอยคอตทั้งนี้พรรคเพื่อไทยและฝั่งที่ลงมติให้เลื่อนญัตติเนี่ยแม้ว่าจะแพ้ไปยังอยู่ในห้องประชุม
เพราะเขาบอกว่าเพื่อไทยวอล์กเอาท์ไปด้วย คุณชนินลุงธนเกียรติก็บอกว่าไม่ใช่อย่าเอาเพื่อไทยไปเกี่ยวพันนะ
ครับ
เรายังอยู่กันที่นี่ มันสะท้อนเรื่องหนึ่งครับว่า ในแง่ของสภาการทำงานพรรคก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่การทำงานในฐานะของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับรอบนี้นะสัญญาณชัดๆพี่วี
เพราะนั้นไปดูท่าทีของ พรรคประชาชนท่าทีของสวและท่าทีของเพื่อไทยครับ
เมื่อโหวตลงมติแล้วมติเป็นเช่นไรทำไมไม่ยอมรับมติอันนั้นคะ ทำไมจึงบอกว่าถ้าแพ้มติ walk out เดินออกนี่เป็นมติ ของสมาชิกรัฐสภา แล้วก็ก่อนที่จะลงมติมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง ใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนญัตตินี้ได้พูดกันจนจบสิ้นกระบวนความแล้ว เหตุไฉน เมื่อมีการลงมติแล้วผลออกมาไม่ถูกใจ walk out เรียนคิดว่าอันนี้เป็นภาพลักษณ์ ที่พินาศเลยนะคะของรัฐสภาแห่งนี้
ท่านอาจารย์นันทนาให้ข้อมูลว่า เราไม่เห็นด้วยกับการมติกับการลงมติแล้วตั้งใจจะ walk out เพื่อบอยคอตผมยืนยันครับว่าพรรคเพื่อไทยและฝั่งที่ลงมติให้มีการเลื่อนที่เราแพ้ไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเรายังอยู่ในห้องประชุมครับคนที่เดินออกไม่ใช่พวกเราครับดังนั้นท่านการคำพูดของท่านทำให้ฝั่งเราเสียหายครับ
ครับก็เป็นไรครับเอาครับ ครับ
แล้วอาจจะทำให้เข้าใจผิดครับว่าเราตั้งใจจะ walk out จากการลงมติที่แพ้ไม่
ครับได้ชี้แจงแล้วพอแล้วครับพอแล้ว
ผมขอหารือท่านประธานเล็กน้อยครับว่าต่อไปจากนี้เนี่ย คือโดยปกติเนี่ยเวลาใครที่จะออกจากห้องประชุมเนี่ยก็สามารถออกไปได้เลยครับเพราะว่าอาจจะมีธุระปะปังฮะคือตอนนี้นี่ต้องมาปลดไมค์ขออนุญาตท่านประธานแล้วแหละครับคือก็เลยอยากให้ท่านประธานเนี่ยซักซ้อมสักนิดนึงนะฮะคือบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าถ้าท่านมีธุระปะปังอย่างไรเนี่ยท่านก็เดินออกไปได้ครับแล้วองค์ประชุมนี้ถ้าเกิดยังครบมันก็ยังเดินหน้าได้ครับอย่างนั้นถ้าท่านที่จะไปไปได้เลยครับท่านประธานครับ
สรุปวันนี้ประชุมวันนี้ไปไม่ถึงไหนฮะกับสองร่างฮะ
เป็นไง นี่อย่าลืมนะ
ครับ
เพื่อไทยเนี่ยประกาศในการหาเสียงและแถลงเป็นนโยบายรัฐบาล จะเดินหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก้าวไกลในฐานะแปรสภาพมาเป็นพรรคประชาชนก็ประกาศชูธงว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
จุดยืนของสองพรรคในสองร่างต่างกันอย่างนี้
แต่ที่เหมือนกันก็คือให้มีการเลือกตั้งสสร
เลือกตั้งสสรเหมือนกัน
200 คนนี่เหมือนกัน
แต่ที่มาของสสรต่างกัน
ครับ
เพื่อไทยให้ใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง และทำหน้าที่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และให้สสรแต่งตั้งกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดมีกรรมาธิการ 47 คน
ครับ
มาจากสสรแต่งตั้งมา 24 คนเอาผู้เชี่ยวชาญผู้มีประสบการณ์ในการ ยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นนักรัฐศาสตร์มารวมกันอีก 23 คน
ครับ
ทั้งหมด มาจากสัดส่วนบางส่วนที่เป็นสัดส่วนพรรคสัดส่วนสว ว่ากันไปเลยให้เวลาทั้งหมด180 วันนี่เพื่อไทย
ไอ้นั้นของเพื่อไทยของพรรคประชาชนเนี่ย200เหมือนกันสสรแบ่งที่มาเนี่ยง่ายๆฮะ คนละครึ่งเลย100คนแรกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งโดยใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง
นี่ใช้เขตจังหวัดนะ100
100 คนนะ
คน
อีก100คนเป็นสสรแบบบัญชีรายชื่อ ให้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้งไอ้นั้นเมื่อกี้กี่วันนะให้เวลา180วันนะ
180 วัน
ของประชาชนให้เวลากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายใน360วันเพื่อร่างใหม่ทั้งฉบับ
เพื่อร่างใหม่ทั้งฉบับ
นี่
นี่แหละครับคือตัวปัญหาว่าด้วยร่างตกลงร่างมันทั้งฉบับหรือไม่ทั้งฉบับ รอบนี้ล้มการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะ มันจะลามไปถึงการทำงานของรัฐบาลครับ
แน่นอนครับว่าคนที่ขวางเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือพรรคร่วมและพรรคร่วมนั้นก็คือ ภูมิใจไทยคำถามเหตุการณ์วันนี้และก่อนหน้านี้ที่มีการขัดแย้งมาหลายๆเรื่องนั้น ถึงเวลาหรือยัง ที่จะแตกหักครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ